สำหรับลูกค้าที่ซื้อฝา4วาล์วไปแล้วมันใส่แคมค่อนข้างยากนะครับ แล้วมันเหมือนรูจะไม่ตรง ที่จริงอ่ะมันก็ตรงระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าใส่ไปตรงๆเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ง่าย มันไม่ได้เผื่อระยะไว้ วิธีใส่ก็เราก็ต้องตีลูกปืนแคมตัวในเข้ามาในแคมก่อนนะครับ แล้วก็เอาลูกปืนแคมตัวนอกเนี่ยเอาออกไปก่อน เพื่อที่จะ ใส่ตัวในเข้าไปในฝาก่อนนะครับ เราตีลูกปืนตัวออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเหลือแคมด้วนๆกับลูกปืนแคมตัวในนะครับ และเมื่อเราเอาลูกปืนตัวนอกของแคมออกไปแล้วนะครับ เราก็เอาแคมยัดเข้าไปในตัวฝาสูบได้เลยนะครับ เล็งให้มันตรงนะครับ แล้วค่อยๆตีเข้า ถ้าไม่ตรงมันก็จะเบียดกินเนื้อฝาไปนะครับ มันก็จะอาจจะมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวผมพยายามเล็งอยู่ให้มันตรง ครับ มันก็ยังไม่ค่อยตรงนะครับ เราก็เคาะเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึง แบบนี้คือน่าจะตรงแล้วละนะครับ เห็นว่าลูกปืนก็เข้าไปค่อนข้างชิดแล้ว เราก็ค่อยใส่ตัว ลูกปืนแคมตัวนอกที่มันเบียดเข้ายากๆนะครับ แบบนี้ ครับ ก็เล็งให้มันตรง นะครับ แล้วค่อย อาจจะตีไล่มุมไล่ขอบไล่ข้างเข้าไปนะครับ มันก็จะดูเหมือนยากนิดนึงนะครับ ที่จริงมันก็เข้าได้อยู่ อันนี้คือเข้าไป จะสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตีเข้าอีกนิดหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีใส่ เมื่อเราตีลูกปืนเข้าสุดแล้วมันก็จะแนบประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ตัดคลิปไปผมไปหาตัวบล็อกเอามาตอกลูกปืนนะครับ แทนที่ตอกซ้ายขวาซ้ายขวานี้มันจะกินเนื้อฝา นะครับ ก็เลยตอกตรงๆเข้าไป ก็จะแนบแบบนี้ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะครับ เพื่อตีตอกสุดแล้วมันก็ถือว่าใส่ได้แล้วก็หมุนแคมดูนะครับ ได้ไหม มันลื่นไหมนะครับ ที่จริงอะตอนใส่ก็จะมีกระเดื่องมีสปริงมันก็จะหมุนยากแล้วต้องใช้หกเหลี่ยมขันก็ว่าไปนะครับ เอาประมาณนี้แหละไม่มีอะไรยากนะครับ อาจจะใส่ลำบากนิดนึงไม่ใช่แบบสวมครึบเข้าไปนะครับ ก็มีเทคนิคการใส่ประมาณนี้